ของคุณมันก็จะเป็นไป
ก้นมัน
แล้วทำอะไรพูดมันกอง
ตามที่มันได้กินได้เสพ
เนี่ยกอง
พอคุณเลี้ยงอาหารมันด้วยความรักความสุขความสงบความเบิกบาน
เนี่ยกอง พี่ไปแตะน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
มันก็จะสดใสตามวาระของมัน
ไม่เป็นไร
Here at smile smile very happy love
อืมเนี่ยแต่แรกเราก็จบ
power up so happy
พยายามอยู่ได้
sincere so for the light love เออก็ถามมามา มามาร้องเพลงอะไรไอ้เต้มาร้องเพลงอะไรมากำลังปล่อยความเพียวให้มนุษย์ก็ถามมาร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้ใช้ใจฟัง ใจ
มาฟังด้วยด้วยความรู้สึกไปไปตีความหมายมันไม่มีความหมายมันไม่มีภาษาสมมุติ รองรับ
คนมีสองคน
อ่ามีความสุขนะคะรู้ธรรมเห็นธรรมรู้ด้วยจิตด้วยใจของเราเองด้วยด้วยความรู้สึกของเราเองใครบอกเราไม่ได้หรอกใครสอนเรามันก็เป็นความรู้ของเขา
ถึงจิตวิญญาณ ถ้าไม่ถ้าไม่ถึงจิตวิญญาณเดี๋ยวเขากาวถึงกระป๋อง
แต่มันเป็นทาง ทางหนึ่งที่เราจะดำเนินไปไหมมันอยู่ที่จิตเรา
ภาวะ
ธรรมคือธรรมมาปกติธรรมดาไม่มีอะไร
เนี่ยสภาวะเหมือน
พอมันมีมีได้สมมติ
อืม
ความไม่มีมันอันหนึ่งเดียวกันหมดมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่รู้รู้ไม่มีปริมาณ เคารพธรรมจิตเราจะน้อมเข้าหาธรรมในตัวในจิตวิญญาณของเราเอง เพราะมนุษย์มีทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามนุษย์แบบคือ มีทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ